ช่วงนี้ก็นำคุณผู้ชมและสมาชิกนะครับทรูวิชั่นทางช่องสยามกีฬาทีวีทรูวิชั่นหกสิบเก้าติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ คู่ต่อไปนี้จะเป็นทีมหญิงนะครับ ระหว่างเจ้าถิ่นสวนสุนันทา วี ซี พบกับ SCG ขอนแก่นนะครับ ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับคุณกีรศักดิ์ บุญยวงก็อยู่กับผมต่ออีกหนึ่งคู่นะครับ
ครับ ก็ถือว่าวันนี้ทางสวนสุนันทาครับเจ้าบ้านครับ ต้อนรับการมาเยือนของ SCG ขอนแก่นครับซึ่งมาจากขอนแก่นนะครับก็วันนี้ต้องการที่จะมาเก็บคะแนนครับถึงบ้านของสวนสุนันทาก็มาดูกันว่า
ครับ
SCG จะเก็บคะแนนได้หรือเปล่าครับ
ครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เอส ซีจีขอนแก่นช่วงนี้นักกีฬาทั้งสองทีมก็
ยังครับ
อบอุ่นร่างกายนะครับก่อนที่จะลงทำงานแข่งขัน ในอีกไม่ถึงสิบนาทีข้างหน้านะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อครับ และในช่วงนี้นะครับขอนำคุณผู้ชมและสมาชิก มาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกนะครับ จากศูนย์สุขภาพและกีฬา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ คู่ต่อไปนี้เป็นทีมหญิงนะครับ เจ้าถิ่นสวนสุนันทาวีซีพบกับ SCG ขอนแก่นนะครับ คุณเกียรติศักดิ์พิมพ์ดวงครับเป็นผู้บรรยายวันนี้
ครับ ครับสำหรับ รายชื่อนักกีฬาทีม SCG ขอนแก่นครับหมายเลขสี่แก้วกัลยากมุนทลา หมายเลขเจ็ดพัชรีดีเสมอ หมายเลขสิบเอ็ดเอ็มออนพานุสิทธิ์ หมายเลขสิบสองถาประภัยพันธ์ชัยศรีหมายเลขสิบสี่วิชุดาขาวสร้อยและหมายเลขสิบหกสนธยาแก้วบัณฑิต ผู้เล่นตัวรับอิสระหมายเลขหนึ่งทิพวรรณบุตร อัมคานะครับผู้ฝึกสอนอาจารย์บรรจงสมบัติครับ และรายชื่อผู้เล่น สวนสุนันทา หมายเลขสามวราพรภูมิเจริญหมายเลขสี่สุมาลัยประสบสุข หมายเลขห้าสิรินทราศรีสุมา หมายเลขเก้าเดือนเพ็ญอารีเหลือ หมายเลขเก้าอารีรัตน์สนอเสียง หมายเลขสิบเอ็ดจินตนาช่างไม้ และผู้เล่นตัวรับอิสระอารีพรหมจันยา ผู้ฝึกสอนอาจารย์สนองกุลฉิมครับ
ครับก็ความแตกต่างเยอะนะครับในผลงานของทั้งสองทีมนะครับเนื่องจากว่า SCG ขอนแก่นยัง ไม่มีคะแนนเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ทีมหญิงนั้นมีแปดทีม SCG ขอนแก่นห้านัดที่ผ่านมาศูนย์คะแนนนะครับ ขณะที่สวนสุนันทาบีซีนั้น ห้านัดที่ผ่านมาชนะสามแพ้สองมีเก้าคะแนนนะครับ วันนี้เป็นนัดที่หก
ครับ
ชุดขาวนะครับ
เป็น
SCG ขอนแก่น
ครับสีชมพูของสวนสุนันทา
นะครับแล้วก็ ตามหน้าเสือแล้วคุณเกียรติศักดิ์ครับก็เจ้าถิ่นเหนือกว่า
ครับ ค่อนข้างได้เปรียบครับ ด้วยตัวของผู้เล่นด้วยนะครับแล้วก็กองเชียร์ครับ
ครับ แม้ว่าขอนแก่นจะมีตัวทีมชาติอย่างเอ็มออนพานุสิทธิ์กับถาปภัยพันธ์ชัยศรี
ครับแต่ว่าเกมโดยรวมของทีมนั้นยังสู้สวนสุนันทาไม่ได้ครับ
ครับทีมเวิร์กนะครับ
ครับใช่ครับทีมเวิร์ก
หนึ่งแต้มแต้มแรกเป็นของเจ้าถิ่นครับสวนสุนันทา และคนที่จะเสิร์ฟก็คือเดินเป็นอาลีเหลือนะครับมาวันนี้จับตาดูสี่กับห้าครับสุมาลัยประสบสุขและสุรินทาศรีสุมา ของสวนสุนันทาครับ ตัวเซตนะครับวราพรนี่แหละครับหมูบิน
โอ้โห
<laughs> ฉายาเขาเลยครับครับอาจารย์สนองแนะนำเป็นพิเศษครับกับว่านี่คือหมูบิน
สิรินทราศรีสุมานะครับเป็นอดีตผู้เล่นเยาวชนทีมชาตินะครับหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจากหัวเข่าก็พักไปนานทีเดียว
ครับ ครับ นี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งคือรูปร่างไม่สูงครับ
ครับ
อาจจะดู เจ้าเนื้อแต่กระโดดตบได้หนักหน่วงและรุนแรงมากครับ
ครับ มี ทั้งหนักแล้วก็เบาครับแล้วก็มีความฉลาดอยู่หลายอย่างครับสำหรับสิรินทรา
อืม ครับ
ครับวันนี้เราต้องจับตามองนะครับ
และก็อีกคนหนึ่งครับเบอร์สี่สุมาลัยประสบสุขครับ ตัวตีของทางด้านสวนสุนันทา สองศูนย์ ไปแล้ว สามศูนย์ เลยครับอ้าวเอมออน ตัวทีมชาติครับ
เอาละครับ นัดนี้ผาประภัยพันธ์นะครับแม่กลับหลังจากกลับจากทีมชาติก็มาช่วยทีม SCG นะครับมาช่วยน้องๆ
ครับ โอ้เสิร์ฟคนเดียวพลิกเน็ตอ้าว สี่ศูนย์ครับสี่แต้มคนเดียวครับ เดือนเพ็ญอารีเหลือครับ
เกมรับของ SCG ขอนแก่นยังมีปัญหาอยู่นะครับช่วงต้นเซตนะครับ ก็ยังไม่สามารถเปิดบอลได้ โดยการเสิร์ฟของเดือนเพ็ญอารีเหลือของสวนสุนันทา อ้าวโอ้โห แม่ แย่งกันครับแน่เอมออนกับตัวรับอิสระครับนี่ทำให้บอล ออกด้านข้างไปเป็นห้าต่อศูนย์ครับ
ครับคนเดียวห้าแต้มครับเดือนเพ็ญ ได้แต้มมาง่ายๆเลยครับจากการเสิร์ฟ เอมออนเปิดบอลแรกไม่ได้ต้องแก้แล้วครับสายพันธ์สาประไพพันธ์แก้ไขมาแหม โอ้โหดูหมูบิน แก้ไขดีครับ
ครับ แม้จะเข้าไม่ทันนะครับแต่ว่ายังสามารถที่จะเอาบอลข้ามไปแล้วก็ได้คะแนนด้วยครับ
ครับ
ดูภาพช้าครับ หยอดหลังบล็อกเลยครับนี่
ฉลาดมากครับครับอย่างที่คุณจีศักดิ์ว่า ออกเลยครับ
ครับ
ก็เท่ากับว่าเสิร์ฟ คนเดียวหกแต้มครับ
กำลังจะบอกว่ามีวิธีเดียวที่จะได้คะแนนคือเดินเพนเสิร์ฟเสียครับ
ครับ
โอ้โหเสียจริงๆ
เอาละครับเป็นทางฝั่งขอนแก่นนะครับ วิชุดา ล้นไป อ้าวได้แต้มครับ หกต่อสองครับอ่าสองต่อหกนะครับวิชุดาเสิร์ฟต่อโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้พุ่งมาวรพรเปิดได้สุมาลัย เอาละครับ เอมออนเคาะไปวราพรจ่ายไปข้างหลังครับสุมาลัยขึ้นเรียบร้อยครับเจ็ดแต้ม
ครับ ดูภาพช้านะครับสุมาลัยสูงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้านี่ตีฉีกบล็อกนะครับ เป็นเจ็ดต่อสองครับ